หนูขอได้ไหมคะ หนูหิวน้ำมาก ขอกินหน่อยนะคะ
เอาไปสิป้าให้
ไม่ขาย ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อ
ป้าก็อย่าไปใจดีมากนะ ยิ่งป้าให้เขาทุกวัน เดี๋ยวเขาก็ได้ใจก็มาขอป้าทุกวันหรอก
วันนี้ป้าไม่มีน้ำให้นะ ขอโทษทีจ้ะ
วันนี้หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ หนูขอน้ำสักขวดเถอะนะคะ
น้ำผลไม้คั้นสดๆเลยจ้า อร่อยนะจ้า ไม่มีน้ำตาลไม่มีสารเคมีจ้า
สวัสดีจ้ะป้า
สวัสดีจ้า
ของหนูเอาเป็นสามขวดเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะป้า
เอารสชาติอะไรก็ได้ รวมกันไปเลยใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
จ้ะ
ป้า วันนี้มีน้ำฝรั่งไหมคะ
มีจ้า รับกี่ขวดดี
เอาขวดนึงค่ะ แกะกินเลยนะคะ
จ้า ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ หืม อร่อยชื่นใจอ่ะป้า
อาจจะไม่ได้หวานเท่าที่อื่นนะ เพราะป้าไม่ได้ใส่น้ำตาล
แบบนี้แหละค่ะป้า อร่อยที่สุดแล้ว
รับเพิ่มไหมจ๊ะ สามขวดป้าให้ราคาพิเศษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไว้รอบหน้านะคะ รอบนี้ขวดเดียวก็พอ นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะลูก ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ค่ะ
นี่จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะเฮ้ยเหลืออีกแล้ว เดี๋ยวถ้าแช่เย็นไว้ พรุ่งนี้ขายได้อีกวันแหละ
เออป้าจะทิ้งหรือเปล่าคะ หนูขอได้ไหมคะ หนูหิวน้ำมาก หนูขอกินหน่อยนะคะ ถ้าป้าจะทิ้ง หนูเอาไปทิ้งให้เองค่ะ
เอาไปสิ ป้าให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะป้า ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้ะ
หนูขอขวดนี้ได้ไหมคะ ป้าจะเอาไปใช้ไหม หนูจะเอาไปขายอะค่ะ
ป้าไม่ใช้ขวดซ้ำหรอกจ้ะ หนูเอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
คั้นสดๆเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
เปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่หนูชอบรสธรรมชาติดี
อ่ะอันนี้ที่เอาเพิ่มห้าขวดจ้ะ
ขอบคุณนะคะ แล้ววันหนึ่งป้าใช้ผลไม้กี่กิโลคะเนี่ย
ไม่เยอะหรอกจ้าเอาเท่าที่หิ้วไหวน่ะ
อ๋อ ค่ะ
กินเสร็จแล้วทิ้งขวดไว้ที่นี่ก็ได้นะป้าจะเอาไปให้คนนั้นน่ะเขาเก็บขวดขายอยู่
ค่ะ นี่ค่ะป้า
มานี่สิ จ้ะ อ่ะนี่ป้าให้
ขอบคุณค่ะป้า
ป้านี่ใจดีจังเลยนะคะ แจกให้คนอื่นด้วย
เขาน่าสงสารน่ะดูท่าจะหิวเหมือนไม่ได้กินอะไรเลย
หนูเคยเห็นเขาที่ร้านข้าวอยู่นะคะ เข้าไปกินข้าวแล้วก็โดนไล่ออกมา น่าสงสารอ่ะ
กินแค่น้ำผลไม้ไม่รู้จะอยู่ท้องหรือเปล่า อ่ะนี่ของปุ้ยที่สั่งป้าเอาไว้นะ
ขอบคุณค่ะป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูสั่งน้ำส้มเพิ่มสองขวดนะคะ หนูโอนให้เหมือนเดิม
ได้จ้ะ
ไม่ขาย ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อ
ขายให้หนูเถอะนะคะพี่ หนูหิวอ่ะ
ไม่ได้ สามบาทนี่ยังไม่ได้ทุนฉันเลย ออกไป
เอาไปกินนะหิวใช่ไหมล่ะ ฉันพอจะช่วยเธอได้แค่นี้แหละนะ
นี่ฉันเห็นป้าให้เขากินทุกวันเลยนะ
ส่วนมากป้าก็จะเก็บน้ำผลไม้นี่แหละเอาไว้ให้
ป้าก็อย่าไปใจดีมากนะ ยิ่งป้าให้เขาทุกวัน เดี๋ยวเขาก็ได้ใจก็มาขอป้าทุกวันหรอก
ป้าไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกแค่น้ำขวดเดียวเอง
ป้า น้ำส้มหมดยังคะ
มีจ้ะหนูจะกินเลยไหม
กินเลยค่ะ
แล้วขวดนี้ไม่แช่เหรอคะป้า
ขวดเนี้ยมันไม่ค่อยดีแล้วจ้าป้าว่าจะเอาไปทิ้งมันหลายวันแล้ว
แล้วปกติพวกน้ำคั้นสดอยู่ได้กี่วันเหรอคะ
เก็บเต็มที่ได้แค่สามวันจ้ะแต่ส่วนมากป้าขายหมดทุกวันนะ แต่บางวันก็มีเหลือบ้างนะป้าก็เอามาขายอีกวันหนึ่งแต่ถ้าวันไหนอากาศร้อนมากป้าก็ไม่เอาขวดเก่ามาขายหรอกจ้ะ หนูจะดื่มเลยไหมจ๊ะ
ค่ะ
อันนี้จ้ะ
ค่ะ
อันนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ป้า วันนี้จะหมดแล้วเหรอเนี่ย งั้นหนูเหมาหมดนี่เลยแล้วกัน รวมถึงขวดนู้นได้ด้วยไหม
เอาแค่ในตู้ได้ไหมขวดนี้มันเก่าแล้ว
แล้วมันยังทานได้ไหมคะ หนูไม่ซีเรียสหรอก
อย่าเลยวันนี้อากาศมันร้อนป้ากลัวจะกินไม่ได้แล้วขวดนี้ค้างมาสามวันแล้วด้วย
แต่หนูอุดหนุนป้ามาต้องนาน ไม่คิดจะแถมให้หนูบ้างเหรอจ๊ะ นะคะป้า แถมให้หนูหน่อยเถอะ
งั้นป้าแถมในตู้ให้แล้วกันคิดราคาแค่เจ็ดขวดพอ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า ได้แล้ว
นี่จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะป้า
ได้ทิ้งสักทีนะขวดเนี้ย เออวันนี้ป้าไม่มีน้ำให้นะขอโทษทีจ้ะ อ๋อ ขวดนี้มันไม่ดีแล้วป้าจะเอาไปทิ้ง
ป้าจะเอาไปทิ้งทำไมคะ เอามาให้หนูสิ หนูกินได้
มันไม่ดีแล้วร้านป้าไม่ได้ใส่สารกันบูดวันนี้ก็คงเสียแล้วล่ะ
ป้าให้หนูเถอะนะคะ วันนี้หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ หนูขอน้ำสักขวดเถอะนะคะ
ไม่ได้ป้ากลัวหนูท้องจะเสียเอา
อย่างหนูไม่กลัวเรื่องนั้นหรอกค่ะ หนูกลัวหนูอดตายมากกว่า หนูกินได้จริงๆนะคะป้า หนูไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เสียหรอกค่ะป้า ถ้าวันนี้หนูไม่ได้กิน หนูคงไส้ขาดแน่
อ่ะก็ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แหม วันนี้มาพร้อมกันเลยนะจ๊ะ
หนูเอาน้ำส้มขวดหนึ่งกินนี่นะคะ
ได้เลยจ้ะ
หนูเอาแตงโมสองขวดค่ะ
จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ
อย่ากินนะ น้ำร้านป้าไม่สะอาด ฉันกินแล้วท้องเสีย
ฮะ
จริงๆนะ ป้าให้ฉันมาขวดหนึ่งเมื่อวาน ฉันกินแล้วฉันถ่ายไม่หยุดเลย
แกเองไปกินอะไรสกปรกมาหรือเปล่า
ฉันก็กินแต่น้ำผลไม้ป้านี่แหละ ป้าเขาเอาของเก่ามาขายอ่ะ ทุกคนระวังนะ
จริงด้วย ป้าเคยบอกว่ามันอยู่ได้หลายวัน แสดงว่าป้าของเก่ามาขายเหรอ
ทำไมหนูถึงพูดแบบนี้ล่ะ
ฉันพูดความจริงนี่ ป้าเอาของเก่ามาขายอ่ะ เนี่ยหลักฐาน ฉันไม่ได้โกหกนะ ฉันท้องเสียอยู่เนี่ย ฉันเดินแทบไม่ได้เลย
แล้ววันนี้ป้าเอาของเก่ามาขายอีกหรือเปล่า
งั้นผมไม่เอาแล้วนะครับ
พวกเธอสองคนอย่ากินนะ มันไม่สะอาด
ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ เมื่อวานป้าบอกแล้วนะว่าไม่อยากให้กิน
บอกไม่ให้กิน แล้วเขากินได้ไงอะป้า
ก็เขาขอร้องป้า เขาบอกว่าเขาหิวจนไส้จะขาดแล้ว
นั่นไง ป้ายอมรับแล้วว่าให้เขาไปกินจริงๆ รู้ทั้งรู้ว่าของมันเก่ายังจะเอามาขายอีก
แต่น้ำผลไม้ของป้าคั้นสดทุกวันเลยนะ
อย่าไปฟังเขา ฉันมาทีไรอ่ะ ฉันได้กินแต่ของเก่า ป้าเขาโกหก
งั้นขวดเนี้ยฉันไม่เอาแล้วนะ
ฉันด้วย ไม่คิดเลยนะว่ามาตรฐานป้าจะต่ำลงขนาดเนี้ย วันก่อนว่าแล้วที่กินเข้าไปเข้าห้องน้ำไม่หยุดเลย
เดี๋ยวสิหนู เดี๋ยวสิ
อ้าว วันนี้ป้าไม่ขายเหรอ อุตส่าห์สั่งไว้ ไม่ขายหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าวะ รอดูพรุ่งนี้แล้วกัน
เอ้า
จะไปซื้อน้ำร้านป้าเหรอ อย่าไปนะ เดี๋ยวท้องเสีย
ฮะ อะไรนะ
ร้านป้าเอาของเก่ามาขาย มีคนกินแล้วท้องเสีย
ใครท้องเสีย
ก็เด็กคนนั้นไง วันนั้นมาโวยวายร้านป้า บอกว่ากินน้ำร้านป้าท้องเสีย
เขามาซื้อกินเหรอ ปกติอ่ะก็เห็นป้าให้กินฟรีตลอด
ไม่รู้สิ แต่เขายืนยันนะว่าเอามาจากร้านป้าจริง
ทุกคนวันนี้ฉันมีเรื่องป้าจะมาบอก
นี่เธอกินน้ำผลไม้ร้านป้าแล้วก็ท้องเสียเหมือนกันเหรอ
มีอะไรกัน ป้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันมีความจริงจะมาบอกเรื่องน้ำผลไม้ของป้าหน่อง ฉันซื้อน้ำผลไม้ป้ากินทุกวัน แต่ฉันไม่เคยเจอปัญหาแบบผู้หญิงคนนี้บอกเลย
แต่ฉันกินแล้วท้องเสียจริงๆนะ วันนั้นฉันเอาขวดมาให้คนอื่นดูว่ามันเป็นร้านป้าจริงๆ
แล้วก่อนหน้านี้ที่เคยกินของป้าเวลาป้าให้ ไม่เห็นจะพูดบ้างเลย เธอมาขอน้ำร้านป้ากินทุกวัน ป้าเขาก็เก็บไว้ให้ตลอด ที่ผ่านมากินไปก็ไม่เคยพูดว่ามีปัญหา ใช่ไหมคะป้า
ใช่จ้ะ ป้าให้เขากินวันละขวด แต่วันนั้นน่ะลูกค้ามาเหมาหมด ก็เหลือแค่ขวดเก่าขวดนั้น แล้วเขาก็มาขอร้องป้าว่าเขาขอกิน ตอนแรกป้าก็ลังเล แต่เขามาขอร้องอ้อนวอน ป้าก็คิดว่าไม่เป็นอะไร ก็เลยให้เขากิน
พอป้าให้ขวดดีๆไปกินก็ไม่เคยพูด แต่พอตัวเองเลือกขวดที่ไม่ดีไปกินแล้วท้องเสีย ก็ดันมาโทษป้า
ไม่จริงอ่ะ รู้ได้ยังไงว่าป้าเขาให้ฉันทุกวัน เห็นเหรอ
ใช่ ฉันเห็น
แล้วจะรู้ได้ไงว่าพูดจริง เราไม่เห็นเหมือนที่เธอเห็นนี่
ฉันมีหลักฐาน คุณป้าแจกน้ำผลไม้อีกแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาลำบาก คุณป้าใจดีแจกเขาทุกวันเลย ทุกครั้งที่ฉันเห็นป้ามีน้ำใจแจกน้ำคนอื่น ฉันก็ถ่ายลงสตอรี่ตลอด
แบบนี้ก็ใส่ร้ายป้าสิ
ทำแบบเนี้ยป้าเขาเสียหายหมด
ทำคุณบูชาโทษแท้ๆ
เออ กินกันเข้าไปเลยนะ ถ้าไม่เชื่อก็ระวังท้องเสียเถอะ
ขอโทษนะคะป้าที่เข้าใจผิด
ผมก็ด้วยครับ
ทีหลังอ่ะก็ไต่ตองกันหน่อยนะ นี่เรื่องป้าไปถึงไหนบ้างแล้วก็ไม่รู้ ไม่มีใครมาซื้อของร้านป้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปแก้ข่าวให้เองค่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยบอกด้วยครับ
อันนี้จ้ะป้าใส่หลอดให้แล้วนะ
สดชื่นจังเลยจ้ะป้า ขอโทษด้วยนะ ที่ตอนนั้นหนูเข้าใจป้าผิดอ่ะ
ต้องขอบใจหนูปุ้ยด้วยนะที่วันนั้นช่วยป้าเอาไว้
พอป้าใจดีไงคะ ตอนนั้นที่หนูถ่ายไว้อะก็กะว่าจะแชร์ให้เพื่อนเห็น
ของปุ้ยจ้ะ ตอนนี้ร้านป้าก็ขายได้แล้วขายดีกว่าเดิมด้วย
ก็ลูกค้าเขาไปช่วยแก้ข่าวแล้วก็บอกต่อด้วย ส่วนผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะคะป้า
ก็ไม่เห็นมาร้านป้าแล้วนะคงจะไม่กล้ามาแถวนี้แล้วล่ะ
ก็ทำกับป้าขนาดนั้นอ่ะเนาะ
ไป แหมพ่อขอกินฟรีไม่ได้จะมาขโมยของออกไปเลยแล้วฉันไม่ต้อนรับ
เออ ไปก็ได้